อ่ะคราวนี้ได้แล้วใช่ป่ะ ก็
อืม
นี่ อยู่ท่านี้นะ
อืม
แล้วก็ปาดอย่างนี้ เนี่ยเราลองดูดิ ดีก่อนเนี่ย
อืม
แต่นั่งมืออยู่มานั่งลง เดี๋ยวทำ เดี๋ยวอัดวิดีโอไปแล้วแม่ง
ไม่ติด
ไม่ติดอ่ะโอเค อย่างนี้ใช่ป่ะก็ที่เคยส่งมาให้ปุ๊บ
อ่า
บิดแค่เนี้ย แล้วก็ตัวเนี่ยทิ้งลงมา โดนไหม
ให้โดนตรงไหนอ่ะ
อกอะ อกกับไหล่ โดนไหม
ไม่ค่อยโดน
ทิ้งมาปุ๊บ โดนไหม
อืม
โดนนะ
มันตรงนี้มากกว่า
อ่ะทิ้งขาลงไปก่อนถอยไปหน่อย
อืม
อ่ะ
ไม่ได้ละเจ็บ
เจ็บใช่ไหมอ่ะแค่นี้ก่อน โดนไหม
ไม่โดน
อ่ะทิ้งแขนลงมานี่นะ ปึ๊บ จับ ปึ๊บเอา หัวไหล่เนี่ย
อืม
มาหนีบกับตรงเนี้ย
บีบใช่ไหม เออโดนละ
อ่ะแล้วก็ วางที่พื้น
อืม
แล้วก็ทิ้งโดนไหม มันเหมือนท่านี้แหละ เนี่ยเหมือนท่านี้
อืม อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมุมเป็นนอนคว่ำ โดนไหม
อืมอืมตรงนี้โดนละ อืม
แล้วก็คราวนี้
อันนี้ดึงสะบัก
แล้วก็คราวนี้ก็ขยับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัวประคองใช่ไหม
อืม
ขยับ ลง แล้วขึ้น
ท่านี้ไม่ค่อยโดน
ยังไม่ชำนาญไง
กล้ามอกมันไม่อยู่
ไม่ได้หรอกมันยังไม่ชำนาญ ทิ้งไว้นิดหนึ่ง ได้ไหม
ไม่ค่อย
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ โดนไหม
อืมอันนี้โดน
ก็คือกระดกนี่เยอะไปไง
อ๋อโอเค
โดนไหม
อืมอ๋อโอเค
แบบนี้ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่บางทีมันท่ามันเป็นองศา
อืมองศาเราไม่โดน
ช่วยพวกแขนชาพวกอะไรมือชา
อืมอืม
อ่ะเป็นไง ดีไหม
โดนละสูงไป
เป็นคนหัวสูงแล้วเนี่ย
อืม ไม่ก้มหัวให้ใคร
ไม่โกหก
อืม
โดนไหม
ต้องหาท่า
ไม่ ประเด็นคืออันนี้ทิ้งลงไป
อืมโอเคโดนละ
อันนี้มันสูงไปไง
อืม
โดนไหม
อืม
โอเค อ่ะอันนี้ อ่ะขึ้นมาเพิ่ม
แต่อันนี้ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ก็ไม่เป็นไรมันคลายไปนะหมายถึงว่าค่อยๆฝึกอ่ะประเด็นคือ มันยกตรง พอยกตรงนี้สูงใช่ไหม เนี่ยตรงนี้สูงใช่ไหม
มันก็ไม่หนีบละอ่า
ไม่โดนไงแต่ถ้าทิ้งต่ำลงมา เนี่ยทิ้งแบบเนี่ยทิ้ง
เออทิ้งไปเลยโอเค
ลองดูใหม่ก็ได้
อย่างนี้อย่างนี้โดนละ
อืม
อืม โอเคเข้าใจไอเดียละ โอเค อย่างนี้
มันโดนลึกกว่าที่จับอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเราใช้น้ำหนักของ เนี่ยอย่าลืมเกร็งเข่าข้างขวาด้วยนะ หลังจะได้ไม่ปวด
ไอ้เฮียก็มาบอก
เอาไม่ก็ <laughs> รู้สึกว่ามันขาขวามันไม่เก่ง อ่ะมา
อืมเอออันนี้โดนละ นี่โดนละอืมโอเค
ก็อย่าไปเน้นนะชอบเน้นนะเราเนี่ย
ขยี้ชอบขยี้
สองเน้น อ่ะอยู่ตรงนี้นะปุ๊บท่านี้ใช่ไหมจับอย่างนี้ อ่ะนอนมา
อืม
แล้วก็ ยกเนี่ย แบบที่ไอ้เนี่ยนักกายภาพ อ่ะ นี่
อ๋อนี่อ่ะ
อย่าบีบเข้ามาประเด็นคือไม่ต้องบีบ
นอนลงไปละ
นอนลงไป โดนไหม
โดน
อ่ะค่อย
ค่อยๆโดน ค่อย
โดนไหม
โดน
ประเด็นที่มันไม่นั่นเพราะว่าบางทีเราไป บีบเข้าไง
ไปล็อกเออ
ใช่คือท่านี้เพื่อขยายตรงนี้ ให้คลายออก แต่พอ
ในข้างนึงว่ะ
ใช่ไงเพราะตัวนี้เป็นตัวหนีบลองบีบ
เออ
โดนไหม มาอ่ะลองยกขึ้นอีกหน่อย ใช่ป่ะ
อืม
คือไอ้ตัวนี้คือตัวเน้นกำหนดองศาระยะเนี่ย
กำหนดองศา เออ
beginner intermediate advanced upper advanced super upper advanced เนี่ย
เออ
อ่ะก็ทำอีกข้าง
เออ
เนี่ยปึ๊บ ใช่ป่ะ ถ้าไปจับแบบที่มึงต่ำเงี้ยมันไม่โดน
มันเก่งเพราะมันเก่ง
เนี่ยวางเงี้ยโดนไหม
อืมเพราะมันเก่งเออโดนละ
แล้วก็ ค่อยๆกระดกขึ้น
ต้องดึงเข้าหาอกปะวะ
ไม่ต้อง ลองดึงดูดิ โดนไหม
เก่งเลย
ใช่ป่ะ
โดนแต่มันเก่งนะอกเก่งไหล
ใช่ไงมัน ก็
ก็ไปยึดอยู่ดี
ไปทำ
อ๋อกูเข้าใจแล้วที่มึงบอกไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็นึกว่าต้องยก
คือมันแค่เปลี่ยนองศานิดเดียวนั่นน่ะ นะ
อืมโอเค
ปึ๊บได้เสร็จใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้เข่าเอ้ยเนี่ยไขว้อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ไขว้อย่างเงี้ยนะเปิดอย่างนี้ แค่เนี้ยเข่าเนี่ย เมื่อวางใช่ไหมก็อย่างเงี้ยเปิดรู้สึกไหมตรงนี้
เปิดอืม
ตรงเนี้ยคนไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่จริงๆมันสำคัญมากเขาเรียก internal ligament มันเป็นเส้นนิดเดียวเอง ถ้าตรงนี้เปิดใช่ป่ะ ไอ้หลังมันก็จะเบาด้วยแล้วก็เส้นประสาทเขาจะเดินทางได้ดีขึ้น
อืม
รู้สึกอะ หลังมันจะค่อยๆโล่งเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่าอยู่นอนอยู่แล้วแม่งแบบกลัวปวดหลังก็นอนแล้วก็อย่างเงี้ย ใช่ป่ะแล้วก็
อืม
อีกข้าง
อืม
ได้ไหม
ได้ข้างนี้ไม่มีปัญหา ข้างเมื่อกี้รู้สึกเลย
หลังจากนั้นนะค่อยๆนะ ค่อยแบบเดิมเนาะ ค่อยแบบเดิมเนาะ
อืม
อันนี้จับใช่ไหมแต่จับเสร็จเนี่ยไม่ใช่บิดอย่างนี้นะจับนี้ตัวนี้ประคองนะแล้วบิดลำตัว โดนไหม
อืม
ใช่ป่ะแต่ส่วนใหญ่คนจะให้เอามือไปโน้มไม่ใช่มือเนี้ยประคองลำตัวเราบิด มันถึงจะโดนเลย
อืม
โดนเนาะ ตอนนี้ยกแขนขึ้น ข้าง โดนไหม
อืม
แล้วค่อยๆเพิ่มองศานิดนึง หมุนตัวไปนิดนึงโดนไหม
ไม่ไปแล้ว
นิดเดียวหมุนนิดเดียว บิดนิดเดียวไม่ต้องบิดแบบว่า
ไม่ ไม่
มหาศาลบิดแค่
สุดแล้ว
แล้วก็กลับ แล้วก็ทำอีกข้าง ปึ๊บ จับใช่ไหมแล้ว แค่หมุน เนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องไป บีบให้มันนะหมุนเฉยๆประคองแล้วหมุน เห็นป่ะ
อืม
พอได้เสร็จก็ ยืด
อืม
โดนไหม
อืม
จากนั้นค่อยๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแหกแม่งเงี้ย
อืม
เราจะยืดตรงแนวนี้นะ คือที่กูทำก็คือพยายามเปลี่ยนองศาในการยืดให้ท่าที่มันเปิดเพิ่มมิติเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
ได้ไหม
อืม
สบายนะ หลังจากนั้นนะค่อยๆนะ ค่อยอย่างนี้นะ ค่อยแบบเดิมเนาะ
อืม
แต่เอารองเท้าสอดเข้าไปตรงนี้ได้ไหม
อืม
สอดได้ไหม เอาเข้าที่สอดได้เอาแค่นั้นก็ได้
อืม
แล้วล็อกไว้ใช่ไหมบิด โดนไหม
อืม
โดนเนาะ
โอ้นี่นี่เลย นี่เลยนี่นี่เลย
อ่ะ แล้วก็บิดกลับ ไปข้างเออ โดนไหม
อืม
มึงก็มีความยืดหยุ่นนั้นเนี่ย กูทำครั้งแรกไอ้เหี้ยแม่งสอดไม่เข้าตะคริวแดกแล้วแม่งอยู่แบบ จะแม่งก้ำกึ่ง อ่ะมาข้างนั่งนี่ปึ๊บ ไป เกี่ยวเท่าที่ไหวนะ
อืมได้แค่นี้
อ่ะ เออแล้วก็บิด
โอ้ย
แค่นี้
ไอ้เหี้ยได้แค่นี้
แค่นี้ก็แค่นี้ไม่เป็นไรไง แต่รู้สึกไหมตรงที่ตึงมันค่อยๆเปิดเบา
อืม หลังมันเด้งก่อนเลยนะ
ๆเออ ท่าไม่ต้องยากอะแต่เอาให้มัน ให้ได้ผลอะกูว่าดีกว่าท่าที่มันยาก แล้วแม่งคือ stage ของเรามันไม่ใช่ stage ของคนที่แบบ ฟิตที่จะนั่นอะ
เออมัน rehab นะ rehab
Rehab
โอเค
แล้วก็ บิด โดนไหม
โอ้ นี่คือเอว
เนี่ยแล้วเราลองยกแขนขึ้นลงอย่างเงี้ยมันก็จะช่วย ได้ไหม
อืม
เออปุ๊บเสร็จ อันนี้ อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็วางขาอย่างนี้เนาะแล้วบีบเข้ามา บีบแค่เนี้ย
อืม
ไม่ต้องบีบแรงบีบให้รู้สึกนะแล้วดึงเข้ามา โดนไหม
อันนี้ไม่มีอะไร
โอเค คือแต่ละท่าเนี่ยใช้ท่าที่มัน คลายหนักแล้วก็มาสลับกับท่าที่มันเบาอ่ะ อีกข้างนึง ในระหว่างที่ดึงเนี่ยให้หลังเนี่ยแม่งชนกับ พื้น
เออ
มันคือท่าเทรนไอ้กล้ามเนื้อช่วงของท้อง กับช่วงของหลังให้ทำงาน cooperate กัน จากนั้นนะ ทำงี้ ปึ๊บ อยู่เงี้ยมึงดูก่อนนะปึ๊บแขนอยู่อย่างนี้เนาะ
อืม
แบบยืด
อืม
อ่ะลอง
ใช่ไหม
บิดแล้วก็แขนออกปึ๊บ
อืม นี่
ใช่อ่ะคราวนี้ก็หมุน งอนิดนึง โดนไหม
อืมอย่างนี้
เนาะมันไม่ใช่ท่ายากเนาะ
อืม
ปึ๊บเสร็จอ่ะมาอีกข้างเริ่ม
จะทำว่า
ใช่
อืม
ใช่ไหม
โอเค
เนาะ อ่ะมาปึ๊บบิด
อืม
แล้วก็เปิด
อืม
ประเด็นคือไม่ให้หัวไหล่เนี่ยโอเวอร์ ไปข้างหน้าไปข้างๆแต่ให้มันอยู่ในลายของมัน
อืม
มึงสังเกตนะแขนของกูจะไม่ไปสุดยังงอๆหน่อย
อื ม อืม
โดนไหม โดนไม่หนักนะโดนเบาๆ
อืม เบาๆอืม
มันต้องหนักสลับเบาไง กลางสลับเบาไม่งั้น ไอ้มันไม่ใช่ยืดเหยียดใช่ไหมคือทรมาน อ่ะ
อ่า
ตอนนี้ค่อยๆขึ้นมา
เนี่ย เอ๊ะ
เบาลงไหม
โอ้เจ็บ
ไม่เป็นไรเจ็บตูดได้เลยนะ
อืม
อ่ะอันนี้ค่อยๆขึ้นนะ
อืม
อ่ะค่อยๆเกร็งเข่า สังเกตแล้วฝึกอะเกร็งเข่าเกร็งเข่าเกร็งเข่าแล้วไม่ใช่แบบค่อยๆอ่ะตอนนี้ทำนี้
เออ
ขึ้น แล้วก็ถึงนะขึ้น
อ่ายืด
แล้วก็ บิดนี้ หมุน โดนไหม โดนเบาๆนะไม่ได้โดนหนักๆ โดนไหม
โอ้
โดนไหม
ก้นเลยก้นเลย
อ่ะแล้วก็กลับเข้ามานะ คราวนี้ค่อยๆเนี่ยแค่นิดเดียวแค่นี้เยื้องไปแค่นี้พอ โดนไหม
อืม
ใช่ป่ะแล้วก็เยื้องกลับ เป็นไงกูคนละครอบครัวไหมถ่ายรูป
อืม
สร้างภาพอ่ะคราวนี้ค่อยๆนะ
โอ้
ไหวไหม ได้ไหม
อืม
ไม่เป็นไรอ่ะมึงอย่าโกงหลังอย่าโกงงี้ทิ้งไว้ทิ้งไปข้างหน้า หมายถึงลำตัวมึงอ่ะ มันจะไม่ค่อยทำงานนี่มึงปิดไอ้นี่ไง
แอน
แอนอ่ะ นี่ได้แล้วเนาะนี่ได้แล้วนะ
อืม อืม
ปึ๊บเสร็จวางแขนแค่ ได้ไหม
อืม
อ่ะเกร็งเข่าไว้นะ นี่ก็ โยนิดนึง โยนิดนึง
อื
ล็อกเข่าให้ดี
มรู้เลยว่าแม่งไม่แข็งแรงเลย
ปึ๊บ
รู้สึกเมื่อยเลย
อ่ะยืดหนึ่งนิ้ว ปึ๊บแล้วก็อันนี้ก็เหยียดเนี่ย แล้วเหยียดขึ้น แล้วก็บิด แล้วก็บิด ดีไหม
โอเค
ไว้วันหลังดีถ้าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะให้ท่านี้มันเป็นท่า
ปึ๊บ อ๋อ ไว้ก่อนนี่แม่ง
ไว้ก่อนไงเพราะว่าตรงนี้มันยังไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย
กระตุ้นขึ้นมาแล้ว
เนี่ยมันเยอะไปเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าอยู่อย่างนี้แล้วบิดมันจะไม่โดนแม่งต้องปุ๊บล็อกท้องให้ดี ทิ้งลงมาปุ๊บ บิด แล้วก็แต่ตอนนี้ เดี๋ยวครูให้ทำข้างนี้